คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมใช่ไหม Richmanshop เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยใช้แค่ ยู ไอ ดี สุดสะดวกไม่ว่าเติมในเว็บหรือแอดไลน์และยังรับ coin ลดได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งผ่อนชำระได้ สิบ เดือน และมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน คุ้มขนาดนี้ที่ Richmanshop คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดมาจากลีคอาจมีการคลาดเคลื่อนหรือการเปลี่ยนแปลง ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนในการกดกาชาตู้ต่อไป สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SpaceUnicorn กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแอบดูสกิลของ Xiao Zhaozzz จากลีคกันครับ ตัวของ Xiao Zhaozzz เนี่ยเขาก็เป็นน้องกระต่ายตัวเล็กๆเนาะตัวนิดเดียวนะที่เป็นตัวละครที่จะมาใน patch สองจุดห้า ครับ และคาดว่าน่าจะมาในครึ่งแรกด้วยครับ Xiao Zhaozzz เนี่ยเขาเป็นตัวละคร rank S ครับ สายป้องกันธาตุน้ำแข็ง และอยู่ faction หน่วยงานกำกับดูแล campus เหมือนกับพี่บานเย่แล้วก็ไดรินเลยนะ จากข้อมูลของ leak รอบแรกเนี่ย Xiao Zhaozzz เป็นตัวละครที่ไปได้ทุกทีมจริงๆครับ เพราะว่า buff ของ Xiao Zhaozzz ที่เขาแจกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามสายของตัวละครในทีมของเรานั่นเอง ก็บอกได้เลยว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกครับ ไม่รู้ว่าจะใส่ใครไปในทีมเนี่ยก็ใส่ Xiao Zhaozzz ไปได้เลยครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยขาดตัว support เฉพาะทางของแต่ละสายนะ ก็ใส่ Xiao Zhaozzz ไปแก้ขัดก่อนได้เหมือนกันครับ แล้ว Xiao Zhaozzz เนี่ยเขาก็เป็นคนที่เปิด Aether Veil ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับ แถมยังมีการ heal ที่ถี่มากๆอีกด้วย แล้วเขาก็ยังมี buff ที่เพิ่ม damage ให้ทั้งทีมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็เป็นตัวที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็อรรถประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันเนี่ย ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ชอบคลิปของช่อง SpaceUnicorn แล้วเพื่อนๆ อยากสนับสนุน SpaceUnicorn เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนได้โดยการกดไลค์หรือกด Subscribe ครับ ถ้าหากว่ากดเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยยังอยากสนับสนุน Space U ต่อ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของเพื่อนๆได้นะครับ มาเริ่มกันที่passive หลักของ Xiao Zhaozzz นะครับ มันก็จะแอบมีอะไรเยอะแยะนิดนึง แต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่งง อย่างแรกเลยครับ Xiao Zhaozzz เนี่ยเขาจะเพิ่ม เอ ที เค ของตัวเอง ได้ตามค่า Max เอช พี ของตัวเองนะ โดยที่ทุกๆ หนึ่ง แต้มของ เอช พี เนี่ยจะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวเองได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต้มครับ ต่อมาครับ เมื่อมีตัวละครอื่นในสนามเนี่ย Xiao Zhaozzz เขาจะสะสม Freeze Gauge นะ และเมื่อสะสมเต็มแล้ว เมื่อเราสลับ Xiao Zhaozzz เข้ามาในสนามเนี่ย ตัวของ Xiao Zhaozzz เขาจะใช้ Entrance Skill อ่ะ ตรงนี้เมื่อมี Freeze Gauge เต็ม ตัวของ Xiao Zhaozzz จะใช้ Entrance Skill เมื่อเข้าสนามนะครับ และเมื่อ Xiao Zhaozzz ใช้ Entrance Skill การโจมตีปกติครั้งที่ ห้า สกิล อี เอ็กซ์ หรือสกิลต่อเนื่อง เขาจะได้รับ Ice Point ครับ โดยที่ Ice Point ตรงนี้เนี่ย เมื่อมันมีถึง สอง แต้มแล้วนะครับ เมื่อเราใช้สกิลข้างต้นที่ว่ามาอีกครั้งหนึ่งก็คือ Entrance Skill สกิลต่อเนื่อง สกิล อี เอ็กซ์ การโจมตีปกติครั้งที่ ห้า เนี่ย เขา จะใช้ Ice Point ทั้งหมดนะเพื่อเปิด Aether Veil ซึ่งมีระยะเวลา สามสิบ วิ และถ้าเกิดซ้ำเนี่ยก็จะขยายระยะเวลาครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับการเปิด Aether Veil ของ Xiao Zhaozzz เพราะว่าเมื่อ Xiao Zhaozzz เนี่ยเขาเปิด Aether Veil แล้วเนี่ยทั้งทีมจะได้รับ buff ครับ ซึ่ง buff ตัวนี้จะแตกต่างกันไปตามสายของตัวละครในทีมนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายโจมตีรุนแรงใช่ไหมตัวละครสายโจมตีรุนแรงของเพื่อนๆในทีมเนี่ยก็จะได้ crit damage บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเป็นสายตัดสะบั้นครับ เพื่อนๆก็จะได้ Sheer Force เพิ่มอีก หกร้อยห้าสิบ อันนี้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นสาย Anomaly ครับ ก็จะได้ความชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้นอีก หกสิบ ถ้าหากว่าเป็นสาย Support เนี่ยก็จะได้ Attack เพิ่มอีก ห้าร้อยสี่สิบ ครับ ถ้าเป็นสาย stun เนี่ยจะได้ Impact เพิ่มอีก สามสิบ ถ้าเป็นสายป้องกันก็จะฟื้นพลังงานไวขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะ แล้วตัวของ Xiao Zhaozzz เขาก็เป็นสายป้องกันใช่ไหม เขาก็จะฟื้นพลังงานไวขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดสอง ด้วยนะ มาที่ความสามารถเพิ่มเติมครับ จะเปิดใช้งานก็ต่อเมื่อในทีมเนี่ยมีตัวละครสายโจมตีรุนแรง สาย Anomaly หรือว่าสายตัดสะบั้นอยู่ในทีม ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าไอ้สามสายเนี่ยปกติมันจะเป็น ดี พี เอส ทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นการจัดทีมของเขาไม่มีปัญหาแน่นอนครับ โดยเมื่อเรามีไอ้ตัวละครสามสายนี้อยู่ในทีมแล้วเนี่ย เมื่อตัวของ Xiao Zhaozzz เขาใช้สกิล อี เอ็กซ์ หรือว่ามี Aether Veil กำลังทำงานอยู่ในขณะนั้นครับ เขาจะเพิ่ม damage ของทั้งทีมให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสอง วิเลยนะ โดยที่เมื่อติดซ้ำเนี่ยก็จะเป็นการต่อระยะเวลาของ buff ครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันติดไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมันมีการฟื้นพลังงานเพิ่มอีก ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมครับ จาก passive ของเขาเนาะที่มันเป็น buff ของสายป้องกันนะครับ และตัวของ Xiao Zhaozzz เนี่ยเขาก็เปิด Aether Veil ง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้สิบสอง วิตรงนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ มาที่การโจมตีปกติของ Xiao Zhaozzz กันนะครับ การโจมตีปกติเนี่ย Xiao Zhaozzz จะโจมตีออกไปข้างหน้า ห้า ครั้ง สร้างความเสียหายน้ำแข็ง และเมื่อทำการโจมตีครั้งที่ ห้า แล้วเนี่ย Xiao Zhaozzz เขาจะได้รับ Ice Point ครับ ตอนนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Ice Point นะครับ ในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ และเมื่อ Xiao Zhaozzz ใช้ Ice Point เปิด Aether Veil เขาก็จะติด support รวดเร็วทันทีครับ ต่อมาครับ Charge Slash ตรงนี้เนี่ยต้องกดปุ่มโจมตีเพื่อชาร์จแล้วก็ฟันไปข้างหน้า สร้างความเสียหายน้ำแข็งอย่างมากครับ โดยที่เมื่อเราใช้ support รวดเร็วสลับตัว Xiao Zhaozzz ระหว่างที่กำลังใช้ Charge Slash อยู่เนี่ยเขาจะออกไปนอกสนามแล้วก็ไปใช้ Charge Slash ต่ออัตโนมัติครับ แล้วก็เริ่มชาร์จทันทีเลยนะ และตัว Charge Slash เนี่ยมันจะชาร์จได้สูงสุดที่ ห้า วินาทีครับ โดยที่หลังจากเราฟันไปแล้วเนี่ยการใช้สกิล Charge Slash ครั้งต่อไปสกิลต่อเนื่อง แล้วก็ support จู่โจมเนี่ยเขาจะเพิ่มความเสียหายให้ครับจากระยะเวลาในการชาร์จครั้งแรกนะ ซึ่งทุก หนึ่ง วินาทีของระยะเวลาการชาร์จเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้อยู่ที่ สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของ Xiao Zhaozzz เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชาร์จครบ ห้า วิครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายให้อีก หนึ่ง ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของ XiaoZhao เลยนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ ในส่วนของสกิลแล้วก็สกิล อี เอ็กซ์ ของ XiaoZhao เนี่ยมันจะเหมือนกันเลยครับ มันต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเอง ส่วนที่มันเหมือนกันก็คือเขาจะฟันไปด้านหน้าครับ สร้างความเสียหายน้ำแข็ง แล้วเมื่อสกิลเริ่มทำงานเนี่ย ถ้า XiaoZhao มี Max เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะนั้นนะครับ เขาจะกิน เอช พี ของเขาครับ หกเปอร์เซ็นต์ เพื่อฮิวให้กับทั้งทีมเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีครับ โดยที่ฮิวเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของ XiaoZhaozzz ครับ ซึ่งการฮิวนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ใน หนึ่ง ครั้งทุกๆ สิบห้า วินาทีก็จะฮิวได้ค่อนข้างถี่เลยนะครับ ส่วนที่มันต่างกันก็คือสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยพอเรากดใช้สกิลไปแล้วเราจะได้รับ Ice Point ครับ แล้วก็จะเป็นอมตะ แต่ว่าสกิลธรรมดาเนี่ยจะไม่ได้รับ Ice Point แล้วก็ไม่เป็นอมตะครับ ต่างกันแค่นี้เอง มาที่สกิลต่อเนื่องครับ เขาจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งอย่างมาก แล้วก็ได้รับ Ice Point จบแล้วครับ ส่วนของ ulti เนี่ยเขาก็จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งอย่างมาก แล้วก็เปิด Aether Veil ครับ ซึ่งจะนาน สามสิบ วินาที ถ้าหากว่าเปิด Aether Veil ซ้ำเนี่ย ก็จะเป็นการขยายระยะเวลาของ Aether Veil นะครับ ในส่วนของ Entrance Skill เนี่ย มันอยู่ตรง ulti ซึ่งผมก็คิดว่าเขาอาจจะเอาไปรวมเรื่องตัวคูณ damage กับการอัพสกิล ulti นั่นแหละนะครับ ก็คือเมื่อมี Freeze Gauge เต็มครับ กดสลับตัวจะได้ Ice Point แล้วก็เป็นอมตะขณะใช้สกิลด้วยครับ มาที่การปลด M ครับ ก็ต้องขอย้ำกับเพื่อนๆนะครับ ว่าการปลด M เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงง่ายมาก แล้วก็บางทีเนี่ยมันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนความสามารถไปเลยนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยมากนะ เท่าที่ผมแบบดู leak มาเนี่ย เอ็ม หนึ่ง ครับ เมื่ออยู่ใน Aether Veil เนี่ย ตัวละครที่มี เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการต้านทานการขัดจังหวะเพิ่มขึ้นครับ และเมื่อ XiaoZhao เนี่ยเขาอยู่นอกสนามนะ ความเสียหายของทั้งทีมจะมองข้ามความต้านทานธาตุของศัตรูเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบ วิเลยครับ เอ็ม สอง เนี่ย การฟื้นฟู เอช พี ของทั้งทีมจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อฟื้นฟูตัวละครนะครับ คนในทีมเนี่ย ถ้าหากว่ามันมี เอช พี เต็มอยู่แล้ว แล้วเราฟื้นฟูเข้าไปอีกเนี่ย ก็จะเพิ่ม เอ ที เค ให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วิครับ ต่อมาครับ เอ็ม สาม เลเวลสกิลของทุกสกิลเนี่ยเพิ่ม สอง เลเวล เอ็ม สี่ เนี่ยเขาจะเพิ่ม เอ ที เค ให้ทั้งทีมเลยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มให้เฉยๆเลยครับ และเมื่ออยู่ใน Aether Veil เนี่ยก็จะเพิ่มให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในการเพิ่ม เอ ที เค ให้ทั้งทีมเนี่ยสำหรับ เอ็ม สี่ นะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ เอ็ม ห้า เนี่ยเลเวลสกิลของทุกสกิลบวก สอง เลเวลครับ เอ็ม หก ครับ Charge Slash เนี่ยจะติดคิเสมอครับ ยังไงก็ติดคิ และทำให้เวลาชาร์จสูงสุดของ Charge Slash เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น แปด วินาที อีกทั้งจะไม่ถูกใช้จนหมดระหว่างการชาร์จการโจมตี ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ น่าจะหมายความว่าถ้าหากว่าเราสะสมมา แปด วิอย่างเงี้ยหรอ แล้วมันจะไม่ลด อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ในส่วนของอาวุธประจำตัวของ XiaoZhao เนี่ยเขายังไม่บอกชื่อมานะครับว่าชื่ออะไร แต่ว่าเขาให้พลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสาม แล้วก็ให้ เอช พี อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน เอฟเฟกต์เนี่ย อัตราการฟื้นฟูพลังงานของผู้สวมใส่บวก ศูนย์จุดสองหก ต่อวิครับ แล้วก็ทั้งทีมเนี่ยจะได้รับ เอ ที เค บวกไปเลยเฉยๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี บวกไปเลยเฉยๆ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไป buff ได้ทุกสายจริงๆนะ และเมื่อผู้สวมใส่ใช้สกิล อี เอ็กซ์ หรือว่าเปิด อี ที เอล ครับ ทั้งทีมเอาไปเลย crit damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเยอะนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วมันก็นานด้วยอยู่ที่ สามสิบห้า วิ ถ้าเกิดซ้ำเป็นการขยายระยะเวลาอีก <laughs> คือแบบ buff ดีมาก แล้วก็ใช้งานง่ายมากจริงๆครับ สำหรับประจำตัวของตัว Xiao Zhao เนี่ยในส่วนของของอัปเกรด Xiao Zhao เนี่ย โดยที่ปกติอ่ะผมจะแนะนำให้เพื่อนๆ ไปฟาร์มของอัพเลเวลแล้วก็ของอัพ skill ใช่ไหม จะไม่แนะนำให้ไปฟาร์มของอัพ passive เพราะว่ากลัวมันมีการเปลี่ยนแปลง แต่รอบนี้เนี่ยของอัพ passive มันยังไม่มานะครับ มันก็จะเป็นของบอสใหม่ใน patch สองจุดห้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราฟาร์มรอไม่ได้เนาะ เราก็ได้กลับไปฟาร์มของอัพเลเวลแล้วก็ของอัพ skill เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะปลอดภัยไหมก็ก็ปลอดภัยแหละ แต่ว่าถ้ามันอัพ สองจุดห้า เข้ามานะจะเปลืองพลังงาน เปลืองแบตเตอรี่กันน่าดูนะ โดยสรุปแล้วนะครับ Xiao Zhao เป็นตัวที่มีประโยชน์เยอะมากๆ อรรถประโยชน์เยอะมากๆจริงๆครับ อย่างแรกเนี่ยเขาเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวเองตามค่า Max เอช พี ของตัวเอง แล้วซึ่งตัวของ Xiao Zhao เนี่ยเขาทำค่า Max เอช พี อยู่แล้วตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วเขาก็ยังเปิด อี ที เอล ได้บ่อยแล้วก็ถี่มากๆด้วยนะครับ พอเปิด อี ที เอล ทีเนี่ยเขาก็แจก buff ทีหรือใช้ skill ทีเขาก็แจก buff ทีตรงนี้เนี่ยเขาก็เปิดได้ค่อนข้างจะถี่ แล้วคนที่จะได้ประโยชน์จากการเปิด อี ที เอล ที เนี่ยก็นอกจากเป็นสมาชิกในทีมหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นสายตัดสะบั้นด้วยเนาะ แล้ว buff ของเขาเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามสายแต่ละตัวที่มาอยู่ในปาร์ตี้ในทีมเราเนี่ยทำให้เขาจัดทีมง่ายไปได้ทุกทีมเลยครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีรุนแรงเนี่ยจะให้ crit damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สายตัดสะบั้นเนี่ยให้ Sheer Force หกร้อยห้าสิบ เลย สาย Anomaly เนี่ยให้ความชำนาญ Anomaly หกสิบ สาย support ให้ เอ ที เค ห้าร้อยสี่สิบ สาย stun ให้ Impact สามสิบ สายป้องกันเนี่ยให้การฟื้นฟูพลังงาน ศูนย์จุดเจ็ดสอง ซึ่งตัวเขาอ่ะก็เป็นสายป้องกันด้วยไง เขาก็จะฟื้นฟูพลังงานไว พอเขาฟื้นฟูพลังงานไว มันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะออกไปใช้ skill อี เอ็กซ์ ได้บ่อยขึ้น ก็แจก buff ได้บ่อยขึ้น แล้วเขาก็จะ heal ได้บ่อยมากขึ้นด้วยนะ แล้วเขาก็ยังมี buff ที่เพิ่ม damage ให้ทั้งทีมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดีมากๆเลย เพราะว่าการเพิ่ม damage เนี่ยจะเป็นการโจมตีประเภทไหนมันก็เพิ่มไง แล้วก็การที่เราจะเอา Xiao Zhaozzz มาเติมเต็มให้ตัวอวยของเราเนี่ยที่ทีมเขายังไม่ครบก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมทำให้มีตัวละครน้อย หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเปิดแต่ตัวอวยปลด เอ็ม ตัวอวยอย่างเดียวเลยเนี่ยก็ทำให้มีตัวเลือกในการจัดทีมที่ค่อนข้างน้อย ปัญหาพวกนี้ครับก็จะหมดไปเพียงแค่เพื่อนๆใส่ Xiao Zhaozzz เข้าไปเท่านั้นเองครับทำให้เราเนี่ยจัดทีมได้ง่ายขึ้น มีตัวเลือกในการจัดทีมเยอะขึ้นเอาจริงๆเนี่ยก็เป็นตัวที่น่ากดติด ไอ ดี เอาไว้มากๆเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมโดนตกตั้งแต่เห็นท่าวิ่งของน้องแล้วครับ น่ารักมาากมากจริงๆนะครับ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแอบดูสกิล Xiao Zhao จากลีคผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการวางแผนการกดกาชา แล้วก็เข้าใจคอนเซปต์ตัวละครนะครับว่าตัวละครเป็นแบบไหน เราจะเตรียมตัวยังไงดี เราจะเอามาเสริมทีมไหนใน ไอ ดี เราดี แต่ที่แน่ๆครับข้อมูลจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันมาจากลีคครับ แล้วก็ยังเป็นลีครอบแรกด้วยนะ ยังไงก็ฟังหูไว้หูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ